อายุขนาดนี้แล้วยังไม่มีรถยนต์ขับอีก น่าสงสารเนาะ โต้หน้าของเธอ โต้แดด โต้ลมยังไงล่ะ
ดูสิ เกรียมไปหมดเลยอ่ะ พวกฉันเป็นห่วงเธอนะ
แค่งานเลี้ยงรุ่น จัดที่โรงแรมใหญ่โตขนาดนี้เลยเหรอ
หูย ไม่ได้เจอกันตั้งนาน แกสวยขึ้นเป็นกองเลยอะโยก
แหม แกก็พูดเกินไป สวยบ้าเลยล่ะ
โอ้ยไม่บ้าหรอก ดูสิ หุ่นก็ดีกว่าแต่ก่อน
อ้าว ว่าไงสาว
ปีเตอร์
ปีเตอร์ นี่นายก็มางานนี้ด้วยเหรอ
ๆอ้าว ก็งานเลี้ยงรุ่นของเพื่อนๆทั้งที จะขาดสุดหล่ออย่างฉันได้ไงกันล่ะ
แหม มันไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ นายอะ
หรือถ้าว่าไม่จริงฮะหยก เออ แล้วนี่พวกเธอสองคนมากันนานหรือยังอ่ะ
ฉันเพิ่งมาก่อนหน้านายไม่นานนี่เอง
ส่วนฉันก็มาก่อนหน้าเยวาแป๊บเดียว
อืม งั้นพวกเราเข้าไปในงานกันดีกว่า ไป
ไป
นั่นใครเหรอวะ หน้าคุ้น
อ๋อ ก็ยายลูกหมูภูทรที่มันเคยชอบนายไง
ๆอ๋อ
ว้า เธอก็แซวแรงไป
ฉันว่าวันนี้พวกเรามีเรื่องสนุกสนุกทำแล้วล่ะ
สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ โห แต่งตัวดูดีกันทุกคนเลย เป็นยังไงกันบ้าง
พวกเราสบายดี แล้วเธออะ
ฉันว่าก็คงไม่สบายเท่าไหร่หรอกปีเตอร์
หยกพูดถูก เพราะถ้าชีวิตลูกหมูดีจริง ก็คงไม่ขับมอไซค์มาหรอกเนาะ
นี่ลูกหมู นี่เธอกล้าขับมอไซค์มางานเลี้ยงรุ่นได้ไงเนี่ย คิดอะไรอยู่ฮะ
อายุขนาดนี้แล้วยังไม่มีรถยนต์ขับอีก น่าสงสารเนาะ
ขับรถมอเตอร์ไซค์แล้วมันน่าสงสารยังไงหรอ
ก็น่าสงสารตรงที่โต้หน้าของเธอ โต้แดด โต้ลมยังไงล่ะ
ดูสิ เกรียมไปหมดเลยอ่ะ พวกฉันเป็นห่วงเธอนะ
ขอบใจนะ แต่ไม่เป็นไรหรอก ฉันชินแล้ว
ยายลูกหมู
เอาล่ะเอาล่ะฉันว่าเราเลิกคุยเรื่องตลกตลกกันเถอะ ฉันว่าเรามาถามไถ่เรื่องหน้าที่การงานกันดีกว่า
อืม เอาสิ งั้นเริ่มที่นายก่อนเลยปีเตอร์
ฉันเหรอ ฉันก็เป็นผู้จัดการบริษัทอยู่เนี่ย เงินเดือนไม่เยอะเท่าไหร่หรอก ก็สามสี่หมื่นน่ะ
ส่วนฉันน่ะก็เป็นเลขา เงินเดือนเริ่มต้นก็ห้าหมื่นอัพอ่ะ
โหย เยอะมากเลยอะวะ แต่ก็ยังน้อยกว่าฉันที่เป็นเจ้าของร้านอาหาร
หูย พวกเรานี่เก่งจังเลยเนาะ ไม่เหมือน
ฉันว่าลายนั้นน่ะเลี้ยงควายอยู่บ้านแล้วมั้ง
เออ เรายังขาดนุกอีกคนนึงนี่
ฉันถามแล้วกำลังมาให้พวกเรากินกันได้เลย
อ๋อ พวกเรานี่ก็โชคดีเนาะ มีเพื่อนดีๆแบบนุกคอยประสานงานให้
ใช่ แถมมันยังพึ่งพาได้ด้วยนะ ฉันยังเคยให้มันช่วยเรื่องงานตั้งหลายรอบเนี่ย
ฉันเลยอยากรู้จังว่าเพื่อนคนไหนใจดีจัดงานเลี้ยงรุ่นให้พวกเรา
ฉันว่าต้องเป็นนุกแน่เลย
โธ่จะเป็นใครไปได้ล่ะ ก็มีแต่มันคนเดียวนั่นแหละ
เออเนาะ
อืม
หวัดดีทุกคน
เฮ้ยนุ๊ก
ดีจ้า
แหมมาพอดีเลย มามานั่งก่อนนั่งก่อน
หวัดดีหวัดดีขอบใจมาก
นายมาได้จังหวะพอดี ตอนนี้เพื่อนๆกำลังสงสัยกันอยู่เลย
สงสัยสงสัยอะไรหรอ
ก็สงสัยว่านายหรือเปล่าที่เป็นเจ้าภาพจัดงานเลี้ยงนี้ขึ้นมา
ไม่
เออ แล้วฉันก็สงสัยเรื่องนึง นายจะเชิญยายลูกหมูมาทำไมเหรอ
นั่นสิ เพราะว่าเพื่อนๆเราที่มางานนี้มีแต่คนมีฐานะทั้งนั้น ขับรถหรูๆ หน้าที่การงานก็ดี ไม่เหมือนยายลูกหมู คิดได้ยังไง ขับมอไซค์มางานเลี้ยงรุ่น
นี่นุก ฉันว่านายไล่ยายลูกหมูกลับไปเถอะ ก่อนที่เพื่อนคนอื่นๆเขาจะมา ฉันอายว่ะ
ฉันไล่ลูกหมูไปจากงานนี้ไม่ได้หรอก
ทำไมล่ะนุก แค่เพื่อนคนเดียวอ่ะ ไม่ทำให้งานก่อยหรอกมั้ง ไล่มันไปเถอะ
ที่ฉันไล่เขาออกไม่ได้ เพราะว่าเขาเป็นคนที่จัดงานนี้ขึ้นมาไง
ได้ยังไงอ่ะ เป็นไปไม่ได้
นั่นสิ เงินซื้อรถยังไม่มีเลย แล้วมันจะเอาเงินจากที่ไหน มาจ่ายค่างานนี้
ฉันว่าพวกเธอเข้าใจอะไรผิดแล้วล่ะ รถที่ลูกหมูขับมาไม่ใช่ของเขา แต่มันเป็นของฉัน
รถเธอ ได้ยังไงอะนุก
หนูเขาเกิดอุบัติเหตุรถชนน่ะ ฉันผ่านมาเห็นพอดี ฉันก็เลยให้นุกยืมรถไปส่งคนเจ็บที่โรงพยาบาล
ใช่ ลูกหมูก็เลยขับรถของฉันมาหาพวกเธอนี่ไง
แล้วเธอเอาเงินที่ไหนมาจัดงานที่โรงแรมหรูขนาดนี้
นั่นสิ
เธอรวยแล้วเหรอ ถึงมีเงินเหลือขนาดนั้น
ฉันไม่ได้รวยหรอก ฉันแค่ไม่ต้องจ่ายค่าโรงแรม
เธอหมายความว่ายังไง ที่ว่าไม่ต้องจ่ายค่าโรงแรม
ก็หมายความว่าลูกหมูเขาเป็นเจ้าของโรงแรมนี้ไง
ไม่จริง เป็นไปไม่ได้ เธอโกหก
ลูกหมู เจ้าของโรงแรม
ลูกหมู ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเธอเลยนะ สองคนนี้ต่างหาก ที่แกล้งเธอ
ปีเตอร์แกพูดอย่างนี้ได้ยังไงคะ
เอ้ย เอ้ยก็
ลูกหมู ฉันไม่เคยคิดจะทำอะไรเธอเลยนะ
ฉันว่าเหมือนกันลูกหมู ฉันหวังดีกับเธอตลอดเลยนะ
พวกเธอไม่เปลี่ยนไปเลยนะ ตอนนั้นเป็นยังไง ตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิม ฉันก็คิดว่าอายุที่มากขึ้น จะทำให้พวกเธอคิดได้มากขึ้น แต่มันก็ไม่เลย กลับทำให้พวกเธอต่ำลงด้วยซ้ำ
แต่เรายังเป็นเพื่อนกันได้อยู่ใช่ไหมลูกหมู
ไม่อะ ฉันไม่อยากคบคนที่หวังแต่ผลประโยชน์จากฉัน ไปกันเถอะหนู ฉันว่างานเลี้ยงมันไม่สนุกแล้ว
เดี๋ยวลูกหมูเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
นุกอย่าเพิ่งไปสิ
พวกเธออย่าเพิ่งทิ้งพวกเราไป โอ๊ย ก็พวกเธอสองคนนั่นแหละที่เป็นคนคิดแผนนี้อ่ะ
อ้าว จะมาโทษแต่พวกฉันได้ยังไง มันก็ทำกันหมดนั่นแหละ
เฮ้ย ฉันไม่น่าไปคบคนแบบพวกเธอเลย
เออนี่คิดจะหนีเหรอ
หนีกับอยู่ มันก็อายไม่ต่างกันหรอก
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกที